สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา จูบเกมใหม่อีกแล้วนั่นเองนะ อันนี้ก็คือเกม SWAT นะครับ ซึ่งผมเคยเล่นหมดแล้วนะ ดูจากที่ผมนะปลดล็อกทุกปืนแล้วนะครับนะ ซึ่งผมก็จะแบ่งแยกเป็น part เป็นแต่ละ part แต่ละ part ไปนะครับ ในการรีวิวปืนแต่ละกระบอกนะ ซึ่ง part นี้เราจะรีวิวปืน พก เริ่มต้นนะครับผม ว่ามันดีมันโหดแค่ไหนนะผมนะ แล้วถ้าปืนพกมันกากจริงนะ ผมจะรีวิว SMG MP5 อันแรกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือยิงรัวนั่นเองนะ แถมกระสุนน้อยนะครับ ข้อดีนี่ครบเครื่องเลย ที่ผมพูดมานี่ผมพูดเล่นนะ จริงๆแม่งมีแต่ข้อเสีย มันไม่ได้มีข้อดีเลย ตอนนี้นะผมก็ปืนนี้น่าจะต้องใช้หลายแม็กอยู่นะ เดี๋ยวผมจะรีวิว MP5 ก่อนนะ แล้วค่อยไปรีวิวปืนพกทีหลังนะผม ผมจะรีวิวประมาณสัก2ปืนนะ เป็นเวลา เดี๋ยวผมจะลุย MP5 ได้เป็นเวลาแบบ1ด่านล้วนๆเลยนะ แบบหนึ่งแบบ1 stage เลย ปืนพกก็จะ1 stage เหมือนกันนะผม เพื่อดูว่าจะสามารถผ่าน stage ที่มันไม่พูดแบบตัวอึดๆได้หรือเปล่านะผม นะ นี่ครับนี่ครับ ตัวอึดๆที่ผมบอก เข้าขั้นกากเดียวนะปืน SMG MP5 เนี่ย กาก กากจริงไม่ได้โม้นะครับ เกมนี้สามารถตายได้นะ ผมลืมบอกไป โอเค อย่างที่เห็นนะครับ ปืนคืนนี้แม่งโคตรกากเลยนั่นเอง นี่นะครับ ก็เขาได้นอนไปเรียบร้อยนะ ตุ่ม ชุดโหดจัดอะปืนนี้ ก็เหมือนโหดนะแต่จริงๆก็ไม่ได้โหดได้เท่าไหร่นะไอ้ปืนนี้ โอเคครับในตอนนี้นะ โอเคนะครับผมเราก็จะมายิงต่อนะ ไอ้ตัวนี้มันจะมี pattern การยิงหมดนะครับผม เองไม่ต้องเองไม่ต้องเลยเองไม่ต้องเลยนะครับอุ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มยิงกับผมเลยพี่เบิ้มครับผม พี่เบิ้มครับอย่ายิงกับผมเลยพี่เบิ้ม หูหมวกพี่อย่างแน่นอะ โอ้โหทำเอาผมนึกถึงตัวละครผมใน Arena Breakout นะที่ชอบลงเส้นใหญ่อะ แล้วก็โดนยิงแตกประจำ อุ้ย พี่เบิ้มแกเป็นตัวท้ายนะผม นี่นะมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะผม
Nice work, team.
Nice work team. ผมน่าจะรีวิวสัก3ด่านนะครับ รีวิวปืนนี่นะว่ามันดี ร้ายแค่ไหน ปืนก็ไม่ได้มีความโหดอะไรขนาดนั้นนะครับเอาตรง
Suspect DOA.
ดูเหมือนว่าพี่แกจะลอยนะครับเมื่อกี้นะ พี่แกตัวลอยเลย ผมจะ
Move quickly and clear the area.
รีวิวนะผมนะ นอนกันให้หมดเลยครับไอ้น้อง อุ้ย ใส่หมวกขับจีกันหมดเลยเหรอ ที่บอกพี่คิดว่าพวกพี่เล่นผับจีนอยู่หรือไงครับเนี่ย หมวกนี่แหละครับหมวกสีเขียวนี่แหละ บริเวณยิงโอ้โหเขาใส่เกราะฐานเนี่ย
Area cleared. Ready. Nice work, team.
Clear the area. Be careful.
ถ้าใช้ปืนกากนะครับให้ปืนเริ่มต้นให้เน้นยิงที่หัวมันนะเพราะว่าถ้าเน้นยิงที่หัวมันจะแป๊บๆตายนั่นเอง มันจะแป๊บๆตายนั่นเองครับ โอ้หมวกเกราะไอ้นี่มันแน่นว่ะ อึดนักเหรอพี่อึดนักเหรอ เจพีทีมากครับพี่
Suspect DOA.
Move in. Suspects are armed.
เรียบร้อยนะพี่แกนอนแล้ว ซึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกนะว่าทำไมผมถึงลากได้แปลกๆเพราะนี่มันปืนเริ่มต้น
Area cleared.
damage โคตรเบา
Let's go.
โอเคไปกันเลย แย่แล้วไงตัวใหญ่อยู่ด้านหลัง นั่นไงตัวใหญ่จริงด้วย เรายิงตัวใหญ่สุดก่อนนะ นี่มันตัวใหญ่3ตัวนี่หว่า
Nice work, team.
นะครับผมก็ การรีวิวปืน mp5 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ต่อ การในการรีวิวปืนพก เริ่มต้นอีกกระบอกนะครับผมปืนก๊อก17บ๊ายบายครับผม